สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Division สาม ต่อนะครับ นี่นะครับผมเล่นไปแล้ว ตอนนี้เรามีอยู่ สิบหก แต้มแล้วนะครับ อีกเพียงแค่ สาม แต้มเราก็จะขึ้น Division สอง ครับผม มาดูกันว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่า ไปครับหาคู่แข่งกันเลย โอ้ Division สาม เหมือนกันนะครับผม นักเตะเราจะมีตัวไหนที่ฟิตบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะฟิตทั้ง สิบเอ็ด คน โอ้โห พร้อมเพรียง พร้อมสู้ครับผม ไปดูทีมเขาบ้างดีกว่านะ อู้ ทีมโคตรโหดนะครับ มาครับผม เขากดพร้อมเลยนะ มาดูกันว่าใครจะสามารถเอาชนะได้ มาครับ เราเป็นฝ่ายเคลียร์ มาครับ โรนัลโดไปที่เจอราร์ด เจอราร์ดไปที่วีรา วีรามาที่ปูโยนะ ปูโยว่าไง ไปที่วันได วันไดมาที่ปูโย ปูโยหมุนตัว ส่งไปที่เนมา เนมาให้คันเซโล คันเซโลมาที่เนมา เนมามาที่อิเนสตา อิเนสตาได้บอลครับ อิเนสตาให้วีรา วีเอราให้เนมา เนมากระชากมาเปิดให้โรนัลโด โอ้โห ข้ามคานนะครับ ข้ามไปได้ไงเนี่ย นึกว่าจะเข้าแล้ว คานครับ เปิดมา ให้เลวาน เลวานหม่งได้ อยู่ที่รัดฟอร์ด อยู่ที่ครับ ครับมาให้เลวาน เลวานยิงด้วยซ้าย อื้อหือ ติดเซฟหน่อยเออครับ เออ เซฟได้อย่างสวยนะครับ บอลมาที่เมสซี่ เมสซี่เปิดมา นอยเออร์กระโดดคว้าไว้ได้ ทำไงครับ เราจะทำยังไงดีไปให้คันเซโล คันเซโลมาที่อิเนสตา อิเนสตากระชากมาให้ ให้ ให้ไม่ได้ครับ แต่ยังได้เมสซี่ เมสซี่มาที่โรนัลโด โรนัลโดให้เมสซี่ เมสซี่ว่าไง เมสซี่ส่งให้เนมาทะลุช่องแล้วก็ปั่นด้วยขวาเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ โห อย่างสวยนะครับลูกนี้ การเข้าทำ มาครับ เขาเคลียร์มาที่วีรา วิเอราส่งติดครับ บอลอยู่ที่เนมา เนมาจะสวนไปที่อิเนสตา อิเนสตาให้เนมาขึ้น เนมาให้ที่เจอราร์ด เจอราร์ดว่าไงส่งได้มาที่คันเซโลให้โรนัลโด อื้อหือ ติดเดลิก มาบอลอยู่ที่เลวานครับ เขาสวนเขาแทงมาให้รัดฟอร์ด แต่ว่าคิมิชยังดักไว้ได้ สวย น้อยเออว่าไงไปที่วานไดวานไดเอาส่งไม่ดีแล้วครับ เลวานส่งให้โยฮันครับโยฮันครับโยฮันครับว่าไงส่งให้เมสซี่เมสซี่ยิงด้วยซ้ายอือหือถากเสาเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะ แย่แล้วเรา ไปปล่อยให้เขาได้ยิงแถมไปส่งลูกอย่างนั้นอีก มาครับนอยเออร์ มาที่ปูโย ปูโยให้ คิมิชคิมิชให้วิระวิระให้คิมิชสวย มาที่เมสซี่ เมสซี่ให้อิเนสตาเมสซี่กระชาก เมสซี่กระชากไปแล้วกระชากไปแล้ว เมสซี่เปิดด้วยขวาอือหือไม่ตรงโรนัลโดแต่ว่าเนย์มาร์ยังได้ เนย์มาร์เนย์มาร์ให้คันเซโล คันเซโลทันไหมสวยมาที่เนย์มาร์อีกทีเอาเสียจังหวะ บอลอยู่ที่คาฟูครับเขาจะสวนเราแล้วสวยวีราวีราให้ที่ อิเนสตาอิเนสตาส่ง ส่งไม่ดีครับ มาแล้วครับบอลอยู่ที่รัดฟอร์ดให้เลวาน เลวานกระชากกระชากมาแล้วกระชากมาแล้วจะส่งแต่ติดคันเซโลสวย บาย คันเซโลส่งมาที่ปูโย ปูโยมาที่คิมิชคิมิชให้เมสซี่เมสซี่ให้คิมิช ไปที่อิเนสตาอิเนสตาให้คิมิช ไปที่อิเนสตาคืน แล้วก็มาที่เมสซี่เมสซี่ไปที่อิเนสตา อิเนสตาให้โรนัลโดแต่ยังได้ได้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโรนัลโดยิงด้วยซ้ายติดเซฟแต่ว่าเนย์มาร์ทันทันอยู่ทัน เนย์มาร์ช้าไปแล้วครับเปิดไม่ทัน โอ้โหนึกว่าจะเข้าแล้วนะโกเซฟได้เฉยเลย มาครับอิเนสตาเปิดมุม เปิดด้วยขวาไปแล้วมาที่เจอราดมงได้ไหมอือเลวานดักได้อ้าวคิมิชดักได้ไปที่อ้าวส่งติดอีกแหละมาที่เมสซี่อยู่ที่เลวานเลวานให้โยฮันครับโยฮันครับมาแล้ว โยฮันครับโยฮันครับกระชากมา ติดปูโยสวยส่งติดปูโยอ้าวจบไปแล้วครับครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหโอกาสต่างคนต่างมีไม่เยอะมากนะครับ มาครับมาเริ่มครึ่งหลังเลย บอลอยู่ที่เลวานเลวานกระชากมาโรนัลดินโญ่มาที่เมสซี่ เมสซี่เปิดมาให้โยฮันครับโอ้โหเปิดโคตรสวยอ๋อแต่ปูโยดักได้สวย เวียร่าเคลียร์มาบอลอยู่ที่โรนัลโดไปที่อิเนสตาอิเนสตาให้เมสซี่เมสซี่ให้คิมมิชคิมมิช มาที่เมสซี่คืน เมสซี่ให้โรนัลโดโรนัลโดอ้าวหลุดมาแล้ว ให้ที่เนมาเนมายิงติดบล็อกช้าไปนะครับ โรนัลโดสวนแล้วมาที่เมสซี่เมสซี่ให้เลวันเลวันไปที่ครับครับกระชากมาส่งไม่ดีครับติดคิมิช น้อยเออเปิดบอลมาที่คันคันเซโลส่งไปที่วันได มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดมาที่คันเซโลมาที่เนมาเนมาช้าครับโรนัลโญแย่งได้ โรนัลโญส่งให้เมสซี่เมสซี่มาที่ยอนครับ ครับให้เลวาน ครับเลวานให้ครับอ้าวหลุดแล้วโอ้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม โดนยิงเรียบร้อย เสียดายลูกนี้ครับดักไม่ดี อือหือยิงคมด้วย
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
มาครับ เคลียร์ครึ่งหลัง เอ้ยไม่ใช่เคลียร์ครึ่งหลัง หลังจากโดนยิงพูดผิด มาครับปูโย มาที่วานได วานไดให้เจอราร์ดเจอราร์ดมาที่อิเนสตาอิเนสตาอิเนสตาให้เอ้ยโรนัลโดให้ เนมาเนมาให้โรนัลโดขึ้นโรนัลโดให้อิเนสตาอิเนสตายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยมาไงครับเนี่ย สองประตูต่อหนึ่งครับผมบอลแบบตะกุกตะกักมาถึงหน้าโกเขาเฉย แล้วก็ได้ยิงนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง ในนาทีที่หกสิบหก ครับส่งมา สวยเลวานลั่นนะครับ มาที่วานได วานไดมาที่คันเซโลคันเซโล ให้เนมาเนมาให้อิเนสตาอิเนสตาให้เนมาเนมาได้ไหมเนมาอือหือเบียดไม่สู้โรนัลดินโญ่นะครับ สวยเจอราร์ด ให้เนมา เนมาว่าไงส่งมาที่เจอราร์ด เจอราร์ดมาที่โรนัลโดโรนัลโดพับอกยิงอือหือ ยิงเบานะครับ ดักได้ไหมคิมมิชอือหือสวยเรายังได้อิเนสตาได้บอลเมสซี่เมสซี่ให้คิมมิชคิมมิชให้อิเนสตาอิเนสตาให้โรนัลโดอือหือยังติดปุโยอ้าวแต่เขาก็ใจติดเรา เมสซี่ว่าไงเมสซี่ให้คิมมิชคิมมิชเปิดมาให้โรนัลโดโรนัลโดมงโอ้โหติดเซฟแล้วเมสซี่ยิงเรียบร้อยโกรับกระชอกแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้ครับโอ้โหตื่นเต้นมากครับรู้สึกโล่งทันที เพราะเรานำสามหนึ่งแล้ว โอ้โห เลวานเขี่ยไปที่ครับ มาที่เลวานคืนครับให้โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ช้าไหมโรนัลดินโญ่พลิกพลิกสวยอ้าวเขาได้ฟาวครับ จังหวะนี้เราจะ pause เกมแล้วกัน เพราะจะแบบจะเปลี่ยนแท็กติกหน่อยเราต้องเล่นเกมรับบ้างแล้ว นี่จะเปลี่ยนเป็นแผน อืมไอห้าสองหนึ่งสองนะครับแผนแบบหลังห้านะ <laughs> เน้นรับเน้นรับเราต้องรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพลาดนะครับ นี่นะตัวนี้มาแล้วก็ เปลี่ยนเนมาร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว หลอดแดงขนาดนั้นเอาอะไรแทนดี เอ็มบัปเป้ อืม เปลี่ยนโดด้วยดีกว่าไหม เปลี่ยนกองหลังดีกว่า หรือยังไง อ่า เปลี่ยนกองหลังนี่แหละดีสุด มา อย่างเอาโดไว้นะครับ เพราะโดเป็นตัวยิง เขาจะได้ยิงฟรีคิกนะครับ ด้วยเมสซี่ของเขา เมสซี่ครับ เมสซี่ เมสซี่ยิงฟรีคิกเข้าไปเรียบร้อย โอ้โห เขาไล่มาเร็วมาก สามประตูต่อสองแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่งโล่งใจไปเมื่อกี้เอง อืม ไหนขอดูหน่อย โอ้โห รับไม่ทันหรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซฟยังไงได้ถามจริง มา เอ็มบัปเป้ให้โรรี่ มาที่ปูโย ปูโยให้วานได วานไดให้คิมิช คิมิชมาที่วานได วานไดต้องใจเย็นครับ แผนนี้กลางไม่ค่อยมี เบเคน มาที่คัน คันไปที่โรรี่ โรรี่ให้โด โดให้ โดให้ได้ไหม อือหือ เอ้า เกมเร็วเฉย มาที่เมสซี่ เมสซี่ รูมินิเกะ รูมินิเกะ อ้าว จ่ายไม่ดี สวย เบเคนมาที่คัน คันเปิดมาให้ ใครไม่รู้น่าจะเอ็มบัปเป้ อ้าว สวย เอ็มบัปเป้ยังได้ มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดไปที่คัน คันเซโลให้โรนัลโด โรนัลโดว่าไง โรนัลโดหลุดมาแล้ว โรนัลโดหลุดมาแล้ว ปั่นด้วยขวา โอ้ติดเซฟ เอ้า เอ้า จบพอดี โอ้ เมื่อกี้โลกแล้วยิงไปติดเซฟ สามประตูต่อสองนะครับ สกอร์ของเรา สวยมาก ขอดูบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ เลื่อนชั้นทั้งทีเราต้องดูนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมาก นึกว่าจะเสมอแล้ว โลกเลยต้องเปลี่ยนแผนนะครับ โอ้เซลฟี่สักนิดเมสซี่ โอ้นี่ครับ นี่โอกาสเราน่าเยอะกว่าเลย ครองบอลก็เยอะกว่านะ แต่เขาเซฟเยอะกว่า ไปดูเรตติ้งนักเตะดีกว่า ต้องอิเนสตาอยู่แล้วครับ แล้วเนย์มาร์ด้วย โอ้ เท่ากันหมดเลยนะ เมสซี่ โอ้โห สี่คนนี้เท่ากันหมดเลยนะ นี่ฝั่งเขานะครับ ตื่นเต้นมากครับ จบไปที่สามประตูต่อสองนะ ไปครับ สกิป ไปที่ดิวิชั่นสองเรียบร้อย ขึ้นสักทีนะครับ ต้องการ ยี่สิบสอง คะแนนเพื่อที่จะสู่ดิวิชั่นหนึ่ง จะสามารถไปได้หรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ